กดยัง
กดแล้วค่ะ
เลข โอ้โห มือพี่สั่น เลข GA นะคะ
635566741 เอ้ย 7140 ค่ะ
อยู่ที่ขอบเพชรนะคะ นี่ค่ะ จี้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ ไปซื้อสกอตเทป
ค่ะ
แต่อย่าลืมติดเคอรี่ด้านข้างด้วยนะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่ง